สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ ผมได้มีโอกาสขึ้นมาบนสวนนะครับ ขึ้นมาเพื่อจะเก็บผัก เก็บหญ้าไปทำกับข้าวนะครับ วันนี้ก็เลยมีโอกาสนะครับ ที่มา ตอบประเด็นกับพี่น้องนะครับ ที่พี่น้องได้ถามไถ่กันเข้ามานะครับ ในระหว่างที่ผมจะเข้าสู่ประเด็น และคำตอบที่จะตอบให้พี่น้องได้ฟังนะครับ ก็ให้พี่น้อง รับชมภาพบรรยากาศ บนสวนผัก ของผมไปด้วยนะครับ วันนี้มีประเด็นมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็จะตอบปัญหาที่พี่น้องได้ถามไถ่กันเข้ามานะครับ ก็หลายเรื่องหลายประเด็นอยู่พอสมควร เข้าประเด็นแรกนะครับ มีพี่น้องถามมาว่า เป็นคนที่ไหน เดี๋ยววันนี้ผมมาตอบประเด็นให้ฟังนะครับ ผมเป็นคนตำบลหัวเสือ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ แต่ตอนนี้ผมได้มามีครอบครัวที่ บ้านยายแย้ม ตำบลยายแย้มวัฒนา อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ได้มาอยู่ที่บุรีรัมย์ นานพอสมควรนะครับ ก็ ร่วมสิบกว่าปีได้แล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นมันญี่ปุ่นส่วนที่เหลือนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ได้เก็บกู้ไปแล้วนะครับ ก็จะทำการปลูก พืชอีก อย่างนะครับ เดี๋ยว เมื่อสองสามวันก่อนก็ได้แบกปุ๋ยมาให้ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ก็ได้โรยปุ๋ย รองพื้นไว้เรียบร้อยนะครับ ก็ รออีกสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็จะทำการปลูกนะครับ มะเขือดกมากครับ กินไม่หวั่นไม่ไหวนะครับ กินจนเหลือนะครับ ส่วนมาส่วนประเด็นต่อมานะครับ ประเด็นที่สอง ก็ มีพี่น้อง ถามมาว่าตอนเริ่มแรกทำคลิปแรกๆนะครับ เห็นทำเป็นคลิปภาคการเกษตรให้ดูกันแล้วจะได้เห็นบรรยากาศแบบนั้นอีกหรือเปล่านะครับ ได้เห็นแน่นอนครับ หลังจากนี้อีกต่อ ไปอีกห้าปีนะครับ ก็ผมได้ทำการ เตรียมพื้นที่ไว้นะครับ เพื่อทำงานเกี่ยวกับภาคเกษตรนะครับ แต่จะออกมาลักษณะไหน หลังจากนี้ต่อไปอีกห้าปีนะครับ พี่น้องก็จะได้เห็นกันนะครับ ก็รอชมกันนะครับ ในระหว่างนี้ที่อยู่ทำงานที่ประเทศเกาหลีก็ ทำงานเก็บเงินเก็บทอง เพื่อไปสร้างฝันที่บ้านนะครับ ไม่นานนะครับ ก็อดใจรอกันนิดหนึ่งนะครับ พี่น้องหวังว่าพี่น้องก็คงจะรอชมกันไปตลอดนะครับ ส่วนตรงข้าวโพดตรงนี้ก็ เก็บไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการรื้อต้นรื้อตอออกนะครับ ส่วนที่ยังพอเหลือให้พอได้กินก็ ต่อไปก็จะมี พวกฟักทองนะครับ ฟักทองนี้ ได้กินตลอดปีแน่นอนครับ เดี๋ยวลูกแก่ก็จะได้เก็บไว้ทำเป็นของหวานเอาไปแกงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ ทำไว้เก็บอุปกรณ์พวก เครื่อง ทำสวนทั่วๆไปนะครับ พวกจอบเสียมก็จะมาวางตรงนี้นะครับ ก็ชมบรรยากาศกันไปนะครับ ยามเย็นๆ ก็จะมีเสียงนกเสียงการองไปด้วยนะครับ ฝั่งนี้ที่ยังเหลืออยู่ก็จะมีแตงกวานะครับ พอได้เก็บกินอยู่นะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ บนเขา ส่วนประเด็นสุดท้ายนะครับ ประเด็นที่สามนะครับ มีพี่น้องถามไถ่กันเข้ามาเยอะนะครับ ว่าทำงานที่เกาหลีได้กี่ปีแล้ว แล้วก็มาแบบไหนนะครับ ประเด็นนี้ผมขอตอบว่า ในส่วนของผมเอง ผมจะมาทำงานผ่านขบวนการของกระทรวงแรงงานนะครับ โดยสอบผ่านระบบ อี พี เอส Thailand มานะครับ ส่วนของผมเองก็จะเป็น อี พี เอส รุ่น สิบหก นะครับ ผมทำงานที่เกาหลีได้ ครบหนึ่งแท็กแล้วนะครับ สี่ปีสิบเดือน ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงแท็กสองของผมนะครับ ก็จะเหลืออีกสี่ปีสิบเดือนนับจากนี้ไปนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ที่ประเด็น ประเด็นที่พี่น้องได้ถามไถ่กันเข้ามานะครับ ก็ตอบให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศตรง ชั้นสองนะครับ เดี๋ยว มีอีกชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เดินมาถึงตรง สวนผักบริเวณชั้นสองของบนภูเขาแล้วนะครับ ชั้นบนสุดนะครับ สวนที่เห็นอยู่ก็ จะมีมันเทียนนะครับ ก็จะมี มันญี่ปุ่น มีฟักทอง และส่วนผักนี้ผมไม่รู้ชื่อนะครับ แต่มันจะเป็นเหมือนผักกูดบ้านเรานะครับ ก็พี่น้องท่านใดที่รู้จักก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่ค่อยรู้นะครับ พวกผักญี่ปุ่นนะครับ พวกผัก ที่เกาหลีนะครับ ก็จะมีแตงกวานะครับ แล้วก็ ฝั่งนู้นก็จะมี ต้นหอมนะครับ ก็พอได้เก็บกินนะครับ โดนฝนยอดออกสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ อาทิตย์ต่อไปก็จะทำการ เดี๋ยวผมจะเก็บยอด เอาไปผัดน้ำมันหอยนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดไม่เคย ทำกินนะครับ ก็ ลองไปทำกินดูนะครับ ผัดเหมือนผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับ อร่อยเหมือนกันนะครับ ไม่ต่างจากผักบุ้งไฟแดงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พืชผักบนสวนที่ ยังพอเหลือก็ เท่าที่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เห็นกันนะครับ เดี๋ยวก่อนจบคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เข้ามารับชมเข้ามาเป็นกำลังใจ ให้กับผมตลอดมานะครับ ผมหวังว่าผม หวังว่าคงจะได้รับโอกาสจาก พี่น้อง ตลอดไปเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวก่อนจากกันไปคลิปนี้ก็ ให้พี่น้องรับชมภาพ มันญี่ปุ่นสวยๆนะครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็มาเคลียร์ประเด็นที่พี่น้องได้ถามไถ่กันเข้ามานะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ